ค่ะคุณผู้ชมคะในระหว่างที่มีปัญหาน้ำท่วมมีหลายโรงเรียนหรือว่าน้องๆที่คือตอนนี้ปิดเทอมแล้วก็จริงนะคะก็มีปัญหาไปเยอะนะคะเพราะว่าต่อเนื่องมาตั้งแต่ในช่วงที่ยังเปิดเทอมอยู่แต่ว่าที่ใกล้ๆนี้ค่ะน้องๆที่ต้องเตรียมเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยต้องเตรียมตัวแล้วนะคะแล้วก็จะเกิดโครงการขึ้นเยอะเลยอย่างเมื่อวานนี้นะคะก็เป็นการเปิดตัวโครงการทบทวนความรู้สู่มหาวิทยาลัยกับมาม่าครั้งที่ 14 ก็เป็นการร่วมมือกันนะคะกับบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนโดยผลิตภัณฑ์มาม่านะคะ Nation Broadcasting Corporation จำกัดมหาชนบริษัท Data Pro Computing ขออภัย Data Pro Computer System จำกัดและรวมถึงสถาบันการศึกษานะคะ4แห่งด้วยกัน4ภูมิภาคเลยในส่วนกลางคือมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มหาวิทยาลัยขอนแก่นมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะก็จะจัดเป็นโครงการทบทวนความรู้ให้น้องๆก่อนเข้าไปทำข้อสอบกันนะคะและเมื่อวานนี้ค่ะ นี่ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการไปด้วยก็ไปให้กำลังใจเด็กๆบอกเห็นแล้วก็ชื่นใจน้องๆก็ตั้งใจจะสอบเข้าสู่ระดับอุดมศึกษากันก็ยินดีแล้วก็ดีใจที่เด็กไทยมาทบทวนความรู้กันนะคะคือยังใส่ใจการศึกษา นะคะเพราะเป็นอนาคตของเขา
เด็กเมื่อสักครู่นี้คือเด็กที่ได้รับทุนด้วยนะฮะนี่คุณวรวัจน์ เอื้ออภิญญกุลรัฐมนตรีว่าการนะครับ
นี่ค่ะ
ก็จะติวกันต่อไปจนถึงวันที่ 1 ตุลาคมนะครับนักเรียนทั่วประเทศ 140,000 กว่าคนเป็นอย่างน้อยนะครับ
ที่จะใช้โครงการนี้เนาะ
ใช่ครับที่มาติวเนี่ยฮะตามภาคต่างๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่กรุงเทพก็ที่หอการค้านะครับที่ภาคเหนือก็ที่เชียงใหม่นะครับม.เชียงใหม่ภาคอีสานก็ม.ขอนแก่น ภาคใต้ก็มอ.นะฮะ
มอค่ะ